สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาบอกแนวทางการทำแบบฝึกหัด On Hand ของเดือนธันวาคมนะคะ ใบงานที่หนึ่งเป็นคำจากบัญชีคำพื้นฐานของชั้นป .หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกสะกด แล้วก็ฝึกคัดลายมือค่ะ เมื่อคัดลายมือเสร็จแล้ว ให้เลือกคำสองคำ ลงมาแต่งประโยคด้านล่าง ทำเหมือนกันทั้งสองหน้านะคะ หน้าละสิบคำ เป็นจำนวนยี่สิบคำค่ะ ส่วนทั้งสองหน้านี้เป็นการฝึกคัดลายมือทั้งคู่ค่ะ หน้าหนึ่งให้คัดตามเส้นประ อีกหน้าหนึ่งให้คัดเองนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดภาษาพาทีบทที่ห้า ให้เด็กๆเลือกคำศัพท์ที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้อง ให้นักเรียนดูคำศัพท์ที่อยู่ด้านบนนะคะ มีทั้งหมดเก้าคำด้วยกัน ดูแถวบนก่อนนะคะ คำแรก เข้า คำที่สอง หิ้ว คำที่สาม เรียน คำที่สี่ ปิ่นโต คำที่ห้า กระเป๋า มาต่อแถวด้านล่างนะคะ คำที่หก โรงเรียน คำที่เจ็ด หน้า คำที่แปด หนังสือ และคำที่เก้า โบกมือ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วเอาคำด้านบนเนี่ยลงไปเติมใต้ภาพให้ถูกต้องทั้งเก้าข้อ ต่อมาให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพเขียนใส่หน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพ นักเรียนดูภาพนะคะ มีทั้งหมดสิบสองภาพ แต่ละภาพจะมีตัวอักษรกอไก่ขอไข่จนถึงตอปะตัก กำกับอยู่ใต้ภาพ ด้านล่างจะมีคำทั้งหมดสิบคำ สิบข้อด้วยกันนะคะ ด้านบนภาพเนี่ยจะมีสิบสองภาพ เพราะฉะนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วภาพเหลือไม่ต้องตกใจนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูนะคะว่าภาพไหนตรงกับคำไหน ให้เอาตัวอักษรใต้ภาพนั้นๆลงมาเติมหน้าคำเลยค่ะ เหมือนที่เคยทำเลย ทั้งหมดสิบข้อนะคะ หน้าต่อมา ให้นักเรียนอ่านคำแล้วนำไปเขียนให้ตรงกับภาพ นักเรียนดูคำด้านบนนะคะ มีอยู่สองแถวด้านบน ทั้งหมดสิบคำ ด้านล่างก็จะมีภาพอยู่ทั้งหมดสิบภาพ สิบข้อด้วยกัน เอาคำข้างบนลงไปเติมใต้ภาพข้างล่างให้ตรงกันนะคะ เรามาดูคำแถวแรกกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง หน้า คำที่สอง หนังสือ คำที่สาม โบกมือ คำที่สี่ ป่าไผ่ คำที่ห้า เรียน มาดูแถวสองนะ คำที่หก ปิ่นโต คำที่เจ็ด เข้า คำที่แปด หิ้ว คำที่เก้า โรงเรียน และคำที่สิบ กระเป๋า เมื่อนักเรียนรู้คำแล้วให้เอาคำด้านบนลงไปเติมใต้ภาพให้ตรงให้ความหมายตรงกันนะคะ ทั้งสิบข้อ หน้านี้ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ค่ะ มีทั้งหมดสิบข้อด้วยกัน ดูภาพประกอบด้วยก็ได้นะคะ ทั้งสองหน้านี้ทำเหมือนกันนะคะ คือให้นักเรียนจับคู่โยงคำศัพท์ที่มีสระเหมือนกันนะคะ ตามตัวอย่างอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยกอากา เขาก็จะโยงจับคู่ไปที่มอามา เพราะทั้งสองคำนี้ใช้สระอาเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองดูลองสะกดดูนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ทั้งสองหน้าเลย หน้านี้ให้นักเรียนนับจำนวนสิ่งต่างๆในภาพและเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมตามตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มีแตงโม ช่องแรกมีสอง และอีกช่องหนึ่งมีสี่ นักเรียนก็นับรวมกันนะคะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ มานับอีกช่องหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ได้เท่ากับหกนะคะ เขาเลยเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมด้วยเลขหก นักเรียนเห็นไหมคะ ทำอย่างนี้นะคะ จนครบทุกข้อเลย มีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ หน้านี้เป็นการสลับที่ของตัวเลขในการบวกนะคะ มาดูตัวอย่างในข้อแรกกันค่ะ ในภาพด้านบนนะคะ เป็นภาพหมวกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนโจทย์มาว่า สองบวกหนึ่ง เท่ากับสาม และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น หนึ่งบวกสอง เท่ากับสาม นักเรียนเห็นข้อแตกต่างไหมคะ ตัวเลขของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันสลับกันอยู่ ฝั่งซ้ายเป็น สองบวกหนึ่ง แต่ฝั่งขวาเป็น หนึ่งบวกสอง แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์นะคะ หลังเครื่องหมายเท่ากับมีค่า สาม เท่ากันทั้งซ้ายและขวา ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะ สองบวกหนึ่ง หรือ หนึ่งบวกสอง ก็มีค่าเท่ากันค่ะ เขาจึงเขียนคำตอบด้านล่างว่า ดังนั้น สองบวกหนึ่ง จึงเท่ากับ หนึ่งบวกสอง นั่นเอง นักเรียนลงมือทำเอง สาม ข้อนะคะ นักเรียนเขียนตามตัวอย่างด้านบน โดยดูรูปภาพที่เขากำหนดให้นะคะ แต่ละข้อมันจะมีรูปภาพไม่เหมือนกันนะ หน้านี้ทำเหมือนหน้าก่อนหน้านี้เลยค่ะ เพียงแต่เราเขียนแค่ตัวเลขเท่านั้น เป็นการสลับที่ของการบวกเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สี่บวกสาม เท่ากับอะไรบวกสี่ อย่างนี้นะคะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะคะ มันก็คือการสลับเลข สลับที่อยู่ สลับตำแหน่งกันนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ บวก สาม ก็จะต้องเท่ากับ สาม บวก สี่ นั่นเองค่ะ เพียงแค่นำตัวเลขสลับที่กันนะคะ หน้าต่อมาเป็นการหาผลลบค่ะ ให้นักเรียนหาผลลบตามตัวเลขโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คุณครูจะมีรูปมาให้ เวลาที่นักเรียนลบเนี่ย นักเรียนก็ขีดค่ารูปภาพของคุณครูออกไปได้เลย เหมือนเป็นการใช้รูปภาพแทนนิ้วมือนะคะ อ่ะ ตัวอย่างข้อแรกที่เป็นรูปปลานะ หกลบสอง นักเรียนดูนะคะ ปลาก็จะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกัน อ่ะ มีปลาอยู่หกตัว ลบออกไปสองตัว จะเหลือปลาอยู่กี่ตัว นักเรียนก็ขีดค่าปลาของคุณครูออกไปสองตัวนะคะ ก็จะเหลือจำนวน จำนวนนั้นคือคำตอบค่ะ หน้าต่อมาก็เป็นการลบเหมือนกันนะคะ โดยคุณครูตั้งเลขเอาไว้ให้แล้ว ให้นักเรียนลบและใส่คำตอบในช่องด้านล่างเลยค่ะ อาจจะใช้นิ้วมือในการช่วยลบก็ได้นะคะ ลบคือการหักออกลบออกนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สี่ลบสอง นักเรียนก็ต้องชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แล้วหักออกไปสองนิ้ว จำนวนนิ้วที่ยังชูอยู่นะคะ จำนวนนิ้วที่ยังเหลือชูอยู่ นั่นคือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นชูขึ้นมาสี่ ลบออกไปสองนิ้ว ก็จะเหลือคำตอบคือสองนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายขีดถูกหน้ารูปที่เป็นสิ่งมีชีวิต และทำเครื่องหมายกากบาทหน้ารูปที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต รูปไหนเป็นสิ่งมีชีวิตให้ขีดถูกนะคะ รูปไหนไม่มีชีวิตให้กากบาทค่ะ นักเรียนจำได้ไหมสิ่งมีชีวิตคืออะไร สิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร สังเกตสิ่งมีชีวิตนะ สิ่งมีชีวิตมันจะต้องทานอาหารได้ เพราะมันต้องการพลังงานในการดำรงชีวิตค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอาหาร นักเรียนลองดูสิคะ อันไหนมีชีวิต อันไหนไม่มีชีวิต ทำเครื่องหมายให้ถูกต้องนะคะ หน้าต่อมาให้นักเรียนทำเครื่องหมายขีดถูกหน้ารูปที่เป็นการดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกาย ปกติแล้วเราดูแลส่วนต่างๆของร่างกายเรายังไงบ้าง ให้นักเรียนลองดูที่รูปภาพนะคะ รูปไหนที่ไม่ใช่การดูแลไม่ต้องขีดเครื่องหมายค่ะ หน้านี้มีต้นไม้อยู่สองกระถาง กระถางด้านบนให้นักเรียนวาดรูปภาพสิ่งที่พืชต้องการในการดำรงชีวิต ลงในช่องสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ อะไรบ้างที่ทำให้ต้นไม้เติบโต อะไรบ้างที่ต้นไม้เนี่ยต้องการในการดำรงชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยต้นไม้จะตายเนี่ยนักเรียนก็วาดรูปลงไปนะคะ มีทั้งหมดสี่ช่อง ส่วนด้านล่างนะคะ ให้วาดรูปสิ่งที่ต้นไม้เนี่ยไม่ต้องการใช้ ไม่ต้องการใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ก็คือต่อให้ไม่มีต้นไม้ก็ไม่ตาย มีอยู่สองข้อนะคะ ให้นักเรียนวาดลงไป หน้าต่อมาให้นักเรียนแยกสิ่งของนะคะ ว่าอันไหนเป็นของเล่น อันไหนเป็นของใช้ นักเรียนจะเห็นป้ายนะคะ ด้านบนเป็นป้ายของเล่น ด้านล่างเป็นป้ายของใช้ ให้โยงเส้นจับคู่นะคะ แล้วแยกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มบนเป็นของเล่น กลุ่มล่างเป็นของใช้นะคะ โยงเส้นให้ถูกต้อง หน้านี้พี่พึ่งบอกว่าให้เด็กๆช่วยเติมพยัญชนะตัวอักษรภาษาอังกฤษ ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กที่หายไปให้ถูกต้อง อ่าในหนึ่งช่องเนี่ยนะคะ จะมีตัวอักษรหายไปหนึ่งตัว อาจจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็ก ให้นักเรียนดูในช่องนะคะ อย่างเช่นช่องแรกเนี่ย มีตัว A พิมพ์ใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็คือตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ให้นักเรียนเติม A พิมพ์เล็กลงไป ช่องที่สอง ตัว B พิมพ์เล็กยังอยู่ แสดงว่าตัวที่หายไปก็คือตัว B พิมพ์ใหญ่นั่นเอง ให้นักเรียนเติม B พิมพ์ใหญ่ลงไปค่ะ ต่อมาให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ด้านบนลงมาเติมใต้รูปภาพให้ถูกต้อง เรามาดูคำศัพท์ข้างบนกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด แปด คำ มีอยู่ สอง แถวด้วยกัน ดูแถวบนก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง horse ม้า คำที่สอง goat แพะ คำที่สาม cow วัว คำที่สี่ sheep แกะ มาดูบรรทัดล่างนะคะ คำที่ห้า hen แม่ไก่ คำที่หก pig หมู คำที่เจ็ด duck เป็ด และคำที่แปด rat หนู เมื่อเด็กๆรู้คำศัพท์แล้วให้นำคำศัพท์ด้านบนนะคะ ลงมาเติมใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมระบายสีตกแต่งด้วยนะ หน้านี้ก็ทำเหมือนหน้าที่แล้วเลยค่ะ ให้เอาคำศัพท์ด้านบนลงมาเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง มีทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน เรามาดูคำศัพท์ด้านบนกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง cat แมว คำที่สอง dog สุนัข คำที่สาม rabbit กระต่าย คำที่สี่ hamster หนูแฮมสเตอร์ คำที่ห้า fish ปลา และคำที่หก bird นก เป็นการทบทวนคำศัพท์อีกรอบนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ